สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่กลางแม่น้ำโขงเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ วันนี้เราจะมาเที่ยว ถนนเขาเรียกว่าสวรรค์ชายโขงนะครับ แต่ตอนนี้เราลงมา ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของแม่น้ำโขง ด้านหลังของเรานี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแม่น้ำโขงนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเที่ยว บนถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยวดูแม่น้ำโขงก่อนนะครับ แม่น้ำโขงแห้งมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันครับ อ๋อครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป ถนนชายโขงนะ ตรงนั้นเรียกตลาดอะไรนะ ตลาด สวรรค์ชายโขง
สวรรค์ชายโขง
อ๋อแต่ตอนนี้เราอยู่ใน ตัวเมืองครับ ในตัวเมือง
หน้าเมืองนครพนม
นะครับ ครับถนนเส้นนี้สวยงามมากๆครับนี่
ถนนเลียบโขง
ให้เห็นครับ สวยงามจริงๆครับนี่ ขับรถมาเที่ยวตอนเย็นๆนะครับ อ๋อเดี๋ยวเราจะไป ตรง ถนนคนเดินใช่ไหม ไม่ใช่ถนนคนเดินสิตรงนั้นเรียกว่าเป็นตลาดนะ ตลาดเก้าชนเผ่าครับ เดี๋ยวเราลองไปดู นะครับ นครพนมรถติดเหรอ ไม่น่าใช่นะ ใช่ไหม ถนนเส้นนี้เป็นถนนเลียบริมแม่น้ำโขงนะครับ แล้วตอนกลางคืนก็จะเป็น ถนนคนเดินครับเสาร์อาทิตย์ครับ ใกล้จะถึงหรือยังเนี่ย ถนนคนเดิน ฝนมันจะตกหรือเปล่า
หอนาฬิกาบอกเวลา5 โมงพอดีเลยนะ
หอนาฬิกา ช่วงกลางคืนศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดิน มีคนเดินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ เต็มไปหมดเลย เห็นไหมครับแม่น้ำโขงนี่ครับนี่ นะครับ ผมลงมาให้เห็น น้ำกันเลยครับนี่ นะครับ แม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับ นี่ครับ นะครับ ให้เห็นว่าน้ำมันแห้งมาขนาดไหนนะครับ นี่ ตรงนี้คือ สะพานที่สำหรับเทียบเรือนะครับ หรือว่าเดินลงมาข้างล่างนะครับ โอ้น้ำแห้ง น้ำแห้งมากๆครับ นี่
โขดทรายขึ้นนะ
นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ น้ำในแม่น้ำโขงแห้งมากๆเลย ครับ ครับก็มองเห็นสันดอนทรายนะครับ ที่เกิดจากน้ำแห้งในแม่น้ำโขงหลายแห่งเลยครับ ครับไปครับ ขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวเราจะไป เดินกันที่ถนนสวรรค์ชายโขงนะครับ วันนี้เมื่อกี้ผมเห็น มีร้านมีอะไรเขามาเปิดกันเยอะเลยนะครับนี่ ครับ เดี๋ยวไปเจอกันในถนนคนเดินครับ ครับเราขึ้นมาบนถนนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ตรงนี้ที่เขาเรียกว่าถนนสวรรค์ชายโขงนะครับ ผมเห็นมีร้านเข้ามาขายของ เยอะแล้วนะครับ เมื่อกี้เดินขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนะครับ เหนื่อย เหนื่อยมากเลยเมื่อกี้ครับ ครับผม ครับ ครับ อ๋อ ครับผมลืมไปเจอครับ ท่านสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ ครับขนมโตเกียวคนเคยรวยนะ
คนเคยหลอก
โอ้ยคนเคยหล่อผมจำ
แน่พี่
ใช่ไหม คนเคยหล่อครับ
ไม่รวยมันธรรมดารวยเรือ
โอเคครับผมครับเดี๋ยวกลับมาอุดหนุนครับ วันนี้มีร้านมาเปิดเยอะ พอสมควรนะครับถนนคนเดินถนนคนเดินผมพูดผิดพูดถูกเมื่อกี้นี้ ลงไปในแม่น้ำโขง เดินขึ้นมาจากแม่น้ำโขงเหนื่อยมาก เดินเล่นๆไปก่อนให้หายเหนื่อยนะครับก็ เราเดินเที่ยวกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดินเที่ยวกันไปเรื่อยๆก่อน ซื้ออะไรมา
น้ำ
อ๋อครับเดี๋ยว
ลำไย
เราเดินไปให้สุดถนนก่อนนะว่า เขามีของอะไรขายกันอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวเราออกมาก็จะ ซื้อเลยนะครับ ตอนนี้ขอช็อปก่อนนะครับ ช็อปไปก่อน ครับก็ ริมแม่น้ำโขงพาไปดูนิดนึงครับ อากาศดีนะครับลมเย็นสบายครับครับก็ บรรยากาศริมแม่น้ำโขงยามเย็นครับ ตอนนี้ ประมาณ 17:30 น.ครับแต่รู้สึกว่า แสงจะหมดแล้วครับแสงหมดเร็วครับเดือนนี้ นะครับ สวยงามครับ น่ามาเดินเที่ยวนะครับ ก็ไปเดินออกกำลังกายนะครับเสร็จแล้วก็หาของอร่อยๆกินนะครับ ไปครับไปดูกันต่อ ครับ เขาซื้ออะไรกัน
ขอรางวัลที่หนึ่งก่อน
อ๋อรางวัลที่หนึ่งขอได้ใช่ไหมอ๋อ
บ้านอยู่ชายโขง
ครับ โอเคเดี๋ยว เมื่อกี้ได้ก็เสี่ยงโชคมาหน่อยนะครับ
โอ้ยถึกแม่กับถึกยกเซต
ตรงนี้มีจักรยานให้เช่าด้วยครับจักรยานไฟฟ้าครับ ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะ เสื้อผ้านะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในกัน ครับด้านบนนี้ก็เป็นร้านอาหารเขาทำสวยดีไหมครับนี่น่านั่งนะครับชิลๆตอนเย็นนะครับ นี่ก็คนเยอะครับนี่ ครับ สวยงาม นะครับน่านั่งมากๆเลยครับนี่ อ้าวไฟสนามเปิดแล้วครับ ครับ เอาแบบหวานดีกว่านะเอาแบบหวานครับชอบหวาน นะครับผู้สูงอายุขาดหวานไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ครับได้มาแล้วครับนี่ ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ ครับอันนี้เป็นห่อหมกทะเลเนาะมีหมึกมีกุ้งปูอ๋อ
รวมมิตร
รวมมิตรก็มีด้วยอ๋อปลาอินทรีไข่แมงดานะครับ ตามใจชอบนะครับนี่ครับ ครับ อันนี้เป็นขนมบ้าบินวันนี้ได้กินแน่ๆเลยผมใช่ไหม
ได้กินค่ะ
ได้กินแน่สุกแล้วใช่ไหมอันนี้สุกแล้วนี่ ครับขายยังไงครับ
กล่องละ25
กล่องละ25เอา1กล่องครับครับ มาที่แล้วก็ไม่ได้กิน สุกไม่ทัน นะครับ มีเคฟด้วย
อันนี้โตเกียวค่ะ
อ๋อโตเกียวโตเกียวไม่ใช่เคฟครับอันนี้โตเกียวครับผม อ๋อ ครับผมครับ
โตเกียวยักษ์
ก็ชอบขนมบ้าบินนะ อ้าวได้มาแล้วครับนี่บ้าบินครับอร่อยมากๆครับ ได้มาแล้วครับนี่ ครับก็เป็นบรรยากาศ ถนนสวรรค์ชายโขงนะครับ บริเวณนี้นะครับ ครับก็น่ามาเดินเที่ยวนะครับเดินเที่ยวนะครับอากาศเย็นๆนะครับ ฝั่งซ้ายมือของเราก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับ เขาเปิดไฟสว่างสวยดีครับนี่ สว่างน่าเดินนะครับ ครับตอนเย็นใกล้พระอาทิตย์ตกดินอย่างนี้นะครับก็จะมองเห็น ฝั่งสปป.ลาวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ สวยงาม นะครับบรรยากาศ ครับ ครับ ก็ส่วนใหญ่บริเวณนี้เขาก็จะมาเดินออกกำลังกายกันนะครับแล้วก็ มีของมาขายด้วยนะครับ ก็สินค้าก็หลากหลายที่เขาจะเอามาขายกันนะครับ เสื้อผ้าก็มี เสื้อผ้ามือสองก็ ใช่ไหม มือสองก็มีครับนี่ นะครับราคาย่อมเยา นะครับมาเลือกได้เลย นะครับเป็น ชุดกันหนาวนะครับเป็นเสื้อกันหนาวราคาก็ไม่แพงครับนี่เขาขายน้องก็ขายเท่านี้เองครับ ใครแวะมาก็มาเลือกดูนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็น ไข่หมึกทอดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแซลมอนดองเนาะอ๋อแล้วก็กุ้งครับนี่สไตล์เกาหลีครับ น่ากินครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อย่างครับนี่ เนื้อย่าง ครับเนื้อย่างครับ ครับ เนื้อย่างนะครับโพนยางคำใช่ไหมเนี่ย นะครับนี่กำลังปิ้งเลยนะครับ ไปกินหน่อยดีไหมนี่ครับ ใช่ไหม สลัด อ๋อ ครับเขาเรียกอะไรนะสลัดใช่ไหม
มันเหมือนกันหมดใช่ไหม ใช่ค่ะ
สลัดใช่ไหม
อันนั้นจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เตี๋ยวลุยสวนนี้เป็นสลัดโล
อ๋อ พ่อสลัดโลดีกว่ามั้งหรือเอาก๋วยเตี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวก็ได้อ้าว
ราคาเท่ากันไง
เหรอ
เท่ากัน
เหรออ๋อน่ากินน่ากิน
เอาไหมอันนี้ไหมแบ่งกันไปแบ่งกัน
อ้าวได้ได้ได้
เอาสลัดโรลไปอัน
นะ ครับขายดิบขายดีแย่งกันเลย นะ
อันนู้นอันนั้นอะไรนะ
อันนี้จะเป็นร้าน
สามใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อครับนี่
เอาครีมซีฟู้ด
ครับ น่ากินเยอะน่ากินทั้งนั้นเลย
เอาอันนี้เอาอันนี้
ครับน่ากินทั้งนั้น
ตกลงแม่อันนู้น
นะครับ
อันหนึ่งแล้วก็อันนี้
โอเคครับก็ได้มาแล้วครับนี่
กี่อันนะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมาก
ได้มาแล้วนะ ได้เรียบร้อย
และกระป๋องนั้นคืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นบราวนี่
ไม่เอาแล้วมั้ง อ๋อ อันนี้เป็น น้ำมะนาวครับน้ำมะนาวเนาะอ๋อ ครับ อันนี้ ร้านลูกชิ้นปลาระเบิดเนาะ ครับลูกชิ้นปลาระเบิด นะครับ อันนี้เป็นกล้วยปิ้งครับนี่ กล้วยปิ้งมันปิ้งใช่ไหม กล้วยปิ้งมันปิ้งครับนี่ ครับ น่ากินทั้งนั้นเลยครับนี่ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นลูกใหญ่ๆนะครับ ไม้ละ15 บาทนะครับหมอ ครับจัมโบ้เลยนะ น่ากินครับ อันนี้เป็นไส้กรอกอีสานครับไส้กรอกอีสานนะครับขายที่นครพนมครับ10 บาทครับผมครับ น่ากินทั้งนั้นเลยครับครับผมครับครับก็ร้านอาหารด้านบนนะครับเขาก็จัด สวยงามนะครับน่านั่ง
ไข่แสบ
นะครับ ตรงนี้มีอีกชื่อนะครับที่เขาเรียกว่าตลาดเก้าชนเผ่านะครับเขาก็จะมีบ้าน จำลอง นะครับแต่ละชนเผ่าไว้เห็นนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับคือบ้านนะครับ ครับ เขามี จักรยานไฟฟ้าให้เช่าด้วยนะครับขี่ รับลมเย็นๆนะครับ ครับ เราได้อะไรมาบ้าง ข้าวของนะครับเต็มเลย <laughs> นี่เต็มเลยนะครับนี่นะครับขนาดตลาดนิดเดียวนะครับเดินช็อปกันแบบ
เยอะมากเลย คืนนี้กินจะนอนไม่หลับแน่
หูดับเลยนะครับนี่เรียบร้อยมาแล้ว
เดินมะละกอลูกจัมโบ้
นะครับ ก็ คอยติดตามกันด้วยนะครับ เราจะไปเที่ยวกันที่ไหนต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย